กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาเตือนนะคะว่าในระยะนี้ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะก็ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะส่วนสถานการณ์ในหนึ่งพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะก็คือที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะมีบ้านเรือนประชาชนประมาณเจ็ดหลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อนน้ำท่วมสูงกว่าสี่เมตรนะคะชาวบ้านต้องอพยพไปยังศูนย์พักพิงค่ะ บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลสตออำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดถูกน้ำท่วมขังค่ะหลังฝนตกหนักติดต่อกันสองวันตอนนี้ยังมีน้ำท่วมในหกหมู่บ้านหนักที่สุดก็คือที่หมู่เจ็ดค่ะบ้านทุ่งกระบอกมีเจ็ดหลังคาเรือนถูกน้ำท่วมสูงสุดสี่เมตรชาวบ้านต้องขนข้าวของไว้ที่สูงซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบ้านสองชั้นค่ะ ด้านชาวบ้านทุ่งกระบอกนายรังสรรค์ทับตุ่นเล่าว่ามวลน้ำไหลมาช่วงกลางดึกของวันที่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมาและน้ำเริ่มท่วมสูงในช่วงเช้าของวันที่สิบหกสิงหาคมชาวบ้านเก็บข้าวของไว้ที่สูงเนื่องจากคุ้นชินกับสถานการณ์น้ำท่วมในทุกๆปีโดยบริเวณบ้านทุ่งกระบอกแห่งนี้น้ำท่วมสูงและท่วมนานนับสัปดาห์ค่ะโดยทางอบต.สต.ก็ได้จัดเตรียมศูนย์พักพิงไว้แล้วแล้วก็มีน้ำดื่มและถุงยางชีพเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ ส่วนพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านเรือนในพื้นที่ลุ่มต่ำเขตเทศบาลตำบลพลับพลาและเทศบาลตำบลตำบลพลับพลานารายอำเภอเมืองล่าสุดเช้าวันนี้นะคะสิบแปดสิงหาคมเริ่มคลี่คลายแล้วโดยที่บริเวณหมู่บ้านหลังวัดทองทั่วยังมีน้ำท่วมขังผิวการจราจรซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำติดคลองเตยคลองสะบาบทางเทศบาลเร่งระบายน้ำลงคลองภักดีรำไพเพื่อกระจายน้ำลงสู่ทะเลทำให้มวลน้ำที่ท่วมขังบ้านเรือนลดลงอย่างรวดเร็วค่ะชาวบ้านก็เริ่มกลับมาเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะและหากวันนี้ฝนไม่ตกลงมาเพิ่มคาดว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีรายงานว่าเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อประชาชนในแปดหมู่บ้านรวมกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหลังคาเรือนขณะเดียวกันกลุ่มจิตอาสาได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ
มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้กันบ้างนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าไว้แบบนี้ครับประเทศไทยมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกขอให้ประชาชนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารจันทบุรีและตราดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงเป็นกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับ ส่วนพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆนะครับภาคเหนือภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งภาคตะวันออก ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับ
ด้านนายประเสริฐจันทระรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะประธานกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.เปิดเผยว่าหลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักค่ะโดยเฉพาะในภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดมีปริมาณฝนมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตรขณะที่อำเภอแหลมสิงห์อำเภอขลุงและอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีมีปริมาณฝนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรและยังมีแนวโน้มฝนตกหนักต่อเนื่องในภาคตะวันออกในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะโดยเฉพาะที่จังหวัดตราดคาดว่าจะมีฝนสะสมในพื้นที่อำเภอเกาะกูดอำเภอเมืองตราดอำเภอเกาะช้างและอำเภอคลองใหญ่มากกว่า สองร้อย มิลลิเมตร จึงได้กำชับให้ทุกหน่วยงานติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดค่ะพร้อมกำชับให้ใช้กลไกศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราวในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลตะวันออกและลุ่มน้ำบางปะกงรวมถึงศูนย์ส่วนหน้าในแต่ละพื้นที่เพื่อเฝ้าระวังและแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนพร้อมบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งคลี่คลายสถานการณ์ดูแลบรรเทาความเดือดร้อนโดยเร็วค่ะ นอกจากนี้ยังได้สั่งการในการเร่งซ่อมแซมอาคารควบคุมน้ำในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายสำหรับการปรับปรุงซ่อมแซมคันดินในพื้นที่ตำบลธานีอำเภอเมืองสุโขทัยคาดว่าจะแล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ค่ะ ส่วนที่ตำบลบ้านนาจังหวัดสุโขทัยก็มีความก้าวหน้าไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบห้า คาดว่าหากฝนตกน้อยลงก็จะสามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ ขณะเดียวกันพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะได้ดำเนินการซ่อมแซมแนวคันกั้นน้ำในแม่น้ำสายที่รั่วจากครั้งก่อนแล้วทุกจุดรวมถึงเร่งซ่อมแซมจุดรูรั่วตามผนัง พื้นอาคารต่างๆและเสริมแนวป้องกันน้ำด้วยกระสอบทรายขนาดใหญ่หรือบิ๊กแบ็กสำหรับการก่อสร้างผนังป้องกันน้ำชั่วคราวกึ่งถาวรความยาว สองจุดสาม กิโลเมตรก็มีความคืบหน้าแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบห้าค่ะพร้อมทั้งอยู่ในระหว่างเร่งก่อสร้างกำแพงคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณสะพานมิตรภาพที่หนึ่งแห่งที่หนึ่งแต่เนื่องจากมีปริมาณน้ำในแม่น้ำสายจำนวนมากจึงต้องหยุดดำเนินการชั่วคราวในส่วนของการขุดลอกแม่น้ำรวกที่รับผิดชอบโดยประเทศไทยตอนนี้ดำเนินการแล้วเสร็จทั้งหมดแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ